إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์นะครับมาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้อง ครับ ก็กำลังพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เราได้พบเจอกันมาในสังคมซึ่งถามว่ามันก็เป็นความน่าเป็นห่วงในบางส่วนแล้วมันก็เป็นความภูมิใจ ในบางส่วน เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมได้พบเจอ ในสังคมนะครับบรรดาน้องๆของเราเนี่ยลูกหลานของเรานะครับที่เป็นมุสลิม นะครับเรียนอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่6แล้วก็กำลังค้นหาตัวเองว่าจะเข้าเรียนในระดับ มหาวิทยาลัยในสาขาอะไรมีความต้องการอะไรยังไงนะครับแล้วก็ได้เห็นถึงความหลากหลาย ว่าลูกหลานของเราในบางคนเนี่ย ก็มีพื้นฐานความเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่ถูกปลูกฝังถูกอบรมมาค่อนข้างเป็นอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเมื่อเขาเนี่ย ได้ไปเรียนรู้ เรื่องราวต่างๆไปใช้ชีวิตอยู่ในรั้วของมหาวิทยาลัยเขาจะเป็นผู้หนึ่งที่เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เสริมสร้างความอีหม่านความศรัทธาให้กับเขา ได้ค่อนข้างชัดเจน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ผมบอกว่าเขาไปอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยไม่จำเป็นต้องเรียนในสาขาที่เป็นในเรื่องของอิสลามศึกษาอย่างชัดเจนเขาก็สามารถที่จะอีหม่านได้เหมือนกัน แต่มีเงื่อนไขนะเราต้องให้พื้นฐานกับเขาไปก่อน เราต้องให้พื้นฐานที่ดีกับเขาไปก่อน เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการเนี่ยได้พูดเอาไว้ การที่เรามีลูก ถ้าหากว่าตัวของเราคู่ครองของเรา เขาเรียกว่าผู้ที่ร่วมกันสร้างครอบครัวของเราเนี่ย เป็นคนที่ดีมีคุณภาพเป็นวัสดุ ที่ มีคุณภาพ มีกระบวนการในการก่อสร้าง ครอบครัวที่ดีมีคุณภาพ แน่นอนครับบ้านหรือที่เรียกว่าครอบครัว ที่ถูกสร้างออกมา มันก็จะเป็นบ้านที่ดีมีคุณภาพอินชาอัลลอฮ์หวังไว้อย่างนั้น นะครับเพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงแนะนำผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาถึงพวกเราว่าในการที่เราจะสร้างครอบครัวเราจะอะไรต่างเราจะสร้างชีวิตคู่ของเราเนี่ย วิธีการหา เขาเรียกว่าวัสดุอุปกรณ์ หาวัตถุดิบที่จะมาสร้างบ้านเนี่ย ร่วมกับเรา ก็ต้องหาสิ่งที่มีคุณภาพอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแนะนำไว้แล้ว ผมได้พูดไว้ในช่วงของตอนก่อนๆแล้วว่า เมื่อเราจะร่วมกันสร้างครอบครัวของเราอิสลามเนี่ยก็พูดเป็นในทางที่หลักที่เป็นตรรกะหลักทางจิตวิทยาที่ชัดเจน แม้กระทั่งเป็นข้อเท็จจริงเป็นหลักการเหตุและผลตามหลักการของอิสลามเราเลยที่เราเรียกว่าหลักวิทยาศาสตร์หลักธรรมชาตินี่แหละหลักวิทยาศาสตร์หลักธรรมชาติคือเป็นเรื่องที่มีเหตุและมีผลอย่างชัดเจน สามารถสัมผัสได้ ในอิสลามบอกว่า ท่านนบีแนะนำว่าผู้หญิงเนี่ย แค่ผู้หญิงก่อนนะเดี๋ยวจะหาสามีก็อีกเรื่องนึง เราจะหาใครมาเป็นภรรยาของเราเนี่ย ท่านนบีพูดไว้ให้เป็นปรัชญาให้แง่คิดกับเรา ได้ชัดเจนมาบอกผู้หญิง สตรีเนี่ยจะถูกสมรส จะถูกนำมาเป็นคู่ครองจะถูกนำมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างครอบครัว4อย่าง 1ความสวย 2ตระกูล 3ความรวย 4ศาสนาก็คือความดีคุณธรรมความดี ศาสนาในที่นี้ผมให้คำว่าคุณธรรมและความดี แต่อิสลามชัดเจนมาก เราจะหาใครมาเป็น คนที่ร่วมกันสร้างครอบครัวของเราสำคัญเลยก็คือ เราต้องสมรสกับคนที่เป็นอิสลาม แล้วเขาต้องเป็นคนดีด้วย มีศาสนาอยู่ในใจ มีศาสนาไม่ใช่อยู่ในใจอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติอย่างเดียวฉันบอกฉันอยู่ในใจศาสนาฉันอยู่ในใจแต่การกระทำออกมาเป็นยังไงอย่างนั้นเรียกว่าไม่ได้มีศาสนาอยู่ในใจมีศาสนาแค่ลมปาก เวลาเราได้เขามาเป็นวัตถุดิบแล้ว ถามว่าต่อไปในอนาคตข้างหน้าครอบครัวของเรามันจะขยายใหญ่ขึ้น เราอยู่กับเขาก็มีความสุข สุขกายสุขใจสบายใจพร้อมที่จะจูงมือกันไปสู่ความสำเร็จณพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และณวันวันหนึ่ง ณวันวันหนึ่งที่เรามีลูกของเรา ครอบครัวของเราจะขยายกันขึ้นมา แล้วเขาคือวัตถุดิบที่มีคุณภาพ แล้วลูกหลานของเราจะไปไหนล่ะครับ เนื้อหนังมังสา สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้จากคู่ครองของเราจากภรรยาของเราแน่นอน การที่เราจะเกิดลูกขึ้นมามันเป็นไปตามกฎสภาวะการหรือที่เรียกว่ากฎธรรมชาติฟะกัดดะรฮูตักดีรอ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันเป็นไปตามกฎสภาวะการนั่นแหละ นั่นก็คือเมื่อ เรา อยาก มีความต้องการเราบรรลุศาสนภาวะ เราโตถึงวัยเจริญพันธุ์ ผมใช้คำนี้นะว่าเราบรรลุศาสนภาวะไม่ใช่นิติภาวะ เมื่อเราบรรลุศาสนภาวะนั่นหมายความว่าเราถึงวัยเจริญพันธุ์มีความพร้อมในการที่จะเป็นผู้นำครอบครัว มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกายจิตวิญญาณ มีความรู้สึกความต้องการทางเพศตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดขึ้นมาร่างกายของเราสามารถสร้างอสุจิได้ เพื่อเป็นตัว เรียกว่าทำให้มันเป็นไปตามกฎสภาวะการของการ สืบสานเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปในอนาคตข้างหน้า ถ้าหากว่าเป็นผู้หญิง รังไข่ของเขาทำงานเรียบร้อยรังไข่ของเขาสามารถที่จะสร้างไข่ เพื่อที่จะให้มัน สู่การปฏิสนธิระหว่างไข่กับสเปิร์มได้ นั่นหมายถึงว่าเมื่อร่างกายเขาพร้อมแล้วเขาสร้างไข่ขึ้นมาแล้ว เขามีประจำเดือน เด็กคนนี้มีประจำเดือนนั่นหมายถึงร่างกายเขาพร้อมกับการที่จะ สามารถที่จะขยายเผ่าพันธุ์ได้ แต่ต้องมารวมกัน วะมินกุลลิชัยอินคอลักนาซาวญัยนิละอัลละกุมตะซักกะรูนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาเนี่ยสร้างให้ขึ้นมาเป็นคู่ จะมีลูกจะสืบเผ่าพันธุ์ก็จะต้องมีคู่ เพศถ้าเป็นสัตว์เราก็จะเรียกว่าเพศผู้กับเพศเมีย แต่ถ้าเป็นมนุษย์เราก็จะเรียกว่าชายกับหญิง นี่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติแท้ๆเป็นวิทยาศาสตร์แท้ๆ แต่มนุษย์โหยหาความต้องการทางด้านอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองแล้วก็เอาตรงนี้เอาอารมณ์ความรู้สึกของเรามาเป็นที่ตั้งในการดำเนินชีวิตโดยไม่สนหลักของธรรมชาติก็เยอะ อย่างเช่น ปัจจุบันเนี่ยเราโหยหาเราเรียกร้องกันมนุษย์นะ คนผมพูดถึงเฉพาะคนที่เรียกร้อง โหยหาสมรสเท่าเทียม โหยหา อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เป็นไปตามความรู้สึกความต้องการของฉัน ฉันมีสิทธิมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ ฉันมีความต้องการอย่างไงฉันเรียกร้องไปสู่ตรงนั้นจะถูกต้องไม่ถูกต้องตามหลักการของธรรมชาติอันนั้น ก็ว่ากันไป บางคนยังเอาความรู้สึกนึกคิด เอาความต้องการของตัวเองมาเปลี่ยนแปลง มาตรฐานของธรรมชาติหรือที่เรียกว่ากฎของ วิทยาศาสตร์กฎของธรรมชาติกฎของสิ่งแวดล้อม ก็คือการที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันระหว่างคนเพศเดียวกัน จะมาสร้างครอบครัวระหว่างคนเพศเดียวกันหญิงกับหญิงชายกับชาย ในลักษณะตรงนี้ ถามว่ามันเป็นกฎธรรมชาติไหมแต่ไปเปลี่ยนแปลงกฎเอาความรู้สึกตรงนี้ความต้องการนี้แล้วไปเปลี่ยนแปลงกฎของธรรมชาติไง แล้วก็บอกว่านั่นแหละคือเรียกร้องไปสู่ความถูกต้อง แล้วมันถูกจริงไหม มันถูกจริงไหมครับท่านพี่น้อง ในเมื่อเราบอกว่าธรรมชาติเป็นผู้สร้างเอาแหละ อันนี้ผมพูดถึงในแง่มุมของคนที่ไม่ใช่อิสลามเขาก็จะบอกว่าธรรมชาติเป็นส่วนที่สร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขึ้นมา แล้วก็กฎมันให้มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ให้มีกลางวันแล้วก็มีกลางคืน ให้มีเกิดก็ต้องมีการเจริญเติบโต แล้วก็มีการขยายเผ่าพันธุ์แล้วก็มีการตายไป เอาถ้าพูดในแง่มุมของอิสลามก็คือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างขึ้นมา เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างขึ้นมาว่าคอละกอกุมชัยอิน ฟะกัดดะรอฮูตักดีรอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่สร้างทุกๆสรรพสิ่งขึ้นมา แล้วพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้าง ให้มัน เขาเรียกว่าออกแบบวางแผน สิ่งต่างๆนี้สร้างมันขึ้นมาแล้วก็ให้มันดำเนินไปตามกฎสภาวะการ เหมือนกับมนุษย์นี่ไง สร้างมนุษย์ขึ้นมา ให้มันอยู่ในธรรมชาติให้มันมีอะไรให้อิสระให้ความรู้แล้วก็ให้มีอิสระพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความรู้สอนความรู้ให้กับมนุษย์ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ปล่อยให้เราเนี่ยเป็นไปตาม ความต้องการหรืออะไรก็แล้วเขาเรียกว่า สร้างขึ้นมาแล้วมึงจะเป็นยังไงก็เป็นไปงั้นไปไม่ใช่ แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วให้ทางนำกับมนุษย์ด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปตามกฎสภาวะการของมัน พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเรานะ ท่านพี่น้องผมจะย้ำตรงนี้ว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนเราผ่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าตะฟักกะรู ให้เราพินิจพิจารณาไต่ตองไข้ควรด้วยกับสติปัญญา เอาละถ้าเราย้อนกลับไปทางคำที่มันมาพื้นฐานเลยก็คือฟักกะรอ ยัฟกุรุคิดด้วยกับสติปัญญา ฟิกรุนก็เป็นความคิดเนี่ย ตะฟักกะรูฟิลคัลกิให้เราพินิจพิจารณาไต่ตอง ถึง สิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมด เราต้องไปนบีบอกแล้วให้เราพินิจพิจารณาไต่ตองถึงสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดวะลาตะฟักกะรูฟิลคอลิกเราไม่ต้องไปคิดหรอกถึง ผู้สร้าง เราเห็นถึงสิ่งที่ถูกสร้างทั้งหมดเนี่ยแล้วเราพินิจพิจารณาไต่ตองเราใคร่ครวญแล้ว แม้กระทั่งวะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรุนในตัวพวกเจ้า พวกเจ้าไม่พิจารณาหรอกหรือ นี่ผมยกตัวอย่างนะสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสไว้วะฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรุน แม้กระทั่งในตัวของพวกเจ้าเนี่ยพวกเจ้าไม่พิจารณาหรอกหรือ ถ้าหากว่าเจ้าไม่พิจารณาท่านจะได้อะไรล่ะ ก็เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างเราขึ้นมาให้มีสติปัญญา ให้เรามีความแตกต่างกับสรรพสิ่งอื่นๆนั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าความคิด จิตวิญญาณความคิดนี่แหละ ที่เรามีแตกต่างไปจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆแล้วถ้าเราไม่ใช้ แล้วเราจะรู้จักพระเจ้าไหมล่ะ แม้กระทั่งอีกส่วนหนึ่ง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราเนี่ยเน้นเรื่องของความคิดนะบางทีเราไปพูดกันบอกว่าอิสลามไม่ใช่ศาสนาคิดอันนี้ไม่ใช่นะอย่างนี้พูดผิดนะ คิดเรียกคิดแบบมีหลัก เราต้องคิดแบบมีหลักพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟัลยันซุริลอินซานุมิมมาคุลิก ดังนั้น มนุษย์นาซอรอยันซุรุแปลว่าดู ก็คือการรับความรู้รับข้อมูลด้วยกับ สติปัญญาด้วยกับประสาทสัมผัสทั้งห้าหลักการที่ท่านพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้คำนี้ขึ้นมาเนี่ยให้เราดู ให้เราพิจารณาค่อยดูแล้วก็พิจารณาใคร่ครวญเพราะกระบวนการที่เราเห็นเรียกว่าประสาทสัมผัสทั้งห้ารับ รับสิ่งเร้าจากภายนอกขึ้นมาแล้วมันก็ส่งผ่าน เดลไดหรือที่เรียกว่าระบบประสาทเส้นประสาทเนี่ยเข้าไปสู่สมองแล้วก็ประมวลความรู้ออกมาให้เราพิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองฟันยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิกดังนั้นมนุษย์จงไตร่ตรองดูซิว่า เจ้าถูกบังเกิดมาจากอะไร เราเคยคิดบ้างไหมถ้าเราไม่คิดแล้วเราบอกว่าเราเป็นอิสลามเราเป็นบ่าวที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเป็นบ่าวที่ดีไหมล่ะก็เมื่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าฟัลยันซุริลอินซานุมิมมะคุลิก จงคิดดูซิว่าพวกเราเนี่ยถูกเกิดมาจากอะไร แต่เราตอบไม่ได้เราบอกเราเป็นมุสลิมแต่เราตอบไม่ได้เราบอกว่าอัลลอฮ์สร้างจบแค่นั้น นี่ไง เราไม่เข้าใจตรงนี้มุสลิมถึงได้เป็น อย่างกระทั่งทุกวันนี้ที่เรียกว่ามุสลิมดักดานถ้าเราเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นมุสลิมที่พัฒนาตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้เราจะย้อนกลับไปอย่างเช่นอิบนุซีนาที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อก้องโลกเป็นบิดาของวงการแพทย์ ที่คนทั่วโลกเขาตั้งขึ้นมาเป็นบิดาของวงการแพทย์แล้วอีกหลายๆท่าน เพราะเขาได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า คำดำรัสของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเป็นทางนำอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้นำให้เราได้ใช้สติปัญญาสร้างอาวุธที่สำคัญให้กับมนุษย์นั่นก็คือสติปัญญา นี่คือส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าใจอิสลาม แล้วถ้าเราเข้าใจนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติ ดำเนินชีวิตในวิถีหลักการของอิสลาม เราจะเป็นมนุษย์ที่พัฒนา ที่มีหัวใจที่มีความจงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเบ่า ตรงกับวัตถุประสงค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างเราขึ้นมาว่าวะมาคอลักตุนยินนะวัลอินซาอิลลาลิยะบุดูนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้สร้างยินและมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออื่นใดเรามีหน้าที่ศึกษาทำความเข้าใจกับเราแล้วเราก็จะมีอิบาดะห์ที่ดีมีหัวใจที่จงรักภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมสุภกิจ บุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.